สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามท่านเลยนะครับผมครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู รถไถนะครับผมยันมา39 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี 60 นะผมคันนี้ครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ แล้วก็ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ พร้อมกับทำสีดันดินใหม่แล้วก็สีล้อสีกระทะล้อใหม่นะครับ อย่างอื่นก็เดิมๆนะครับผม ชุดสีเดิมครับ สีเครื่องสีเกียร์เดิมๆนะครับผมผานพวน ก็จะเป็นผาน CMT นะครับ ผานติดรถครับผมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆนะครับผม คันนี้ก็ทำสีดันดินให้ใหม่นะครับ ใบมีดก็ยังเต็มๆนะผมคันนี้ ใบมีดประมาณ 80% นะครับ ใบมีด 80-90% เลยครับ ทำสีให้ใหม่สวยๆครับ ทีนี้ก็จะเป็นยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับผมคันนี้ ดอกเต็มๆครับ 100% ครับยางหน้าใหม่ ยางหลังก็ 50% ครับยางหลัง ยังเหลือเยอะนะผม ชุดหลังก็ นี่ครับเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ ชุด PO ก็เต็มๆนะครับ โอเคครับผม ท่อนหลังแห้งๆนะครับผม แขนยกก็ฟิตๆนะครับ แขนลากก็ยังฟิตนะครับผมแขนลาก รถร้านเรานะครับเก็บพร้อมใช้งานนะครับผม เช็คพร้อมใช้ครับเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองนะครับผมเปลี่ยนของเหลวรอบคันนะครับเช็คระบบไฟให้ทุกคันนะครับผม ก็เช็คจุดรั่วซึมครับเช็คพร้อมใช้นะครับผม นี่ก็มาดูรีวิวกันคร่าวๆนะผมเดี๋ยวไปชมตอน ทดลองไถเลยนะครับผมครับ น้ำมาดันครับผมน้ำนิ่งครับ เครื่องดีเครื่องแน่นครับไม่ไอครับผม ครับโอเคครับ คันนี้ก็ รับประกันเครื่องเกียร์อยู่3 เดือนนะผมราคาก็ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทครับ เดี๋ยวราคานี่ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจะไปลงเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะผมราคาครับผมครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับผม ได้ไปนี่คุ้มๆนะครับรถแรงดีนะผม ผ่านที่ไถที่ไปเป๋นะครับยังไม่ได้ตั้งนะผมผ่านครับ ก็เกาะใส่รถแล้วก็มาลองเลยนะผม ไม่ได้ตั้งนะครับไถมันเลยเป๋ๆนะครับเดี๋ยวเอาไปตั้งก็ไถตรงแล้วผม ผ่านซิมทีมหนักดีครับ PTO ก็ใช้งานปกติครับผมครับ โอเคครับผมครับ รถแรงดีครับ39แรงครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับ สนใจก็อย่าลืม โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0637406783 นะครับ 0637406783 ครับ ครับก็ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครับ ขอบคุณครับ